สวัสดีครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลเจลีกกับ คิง แชลแนล ครับ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นหลังชนาธิปถูกถอดชื่อออกจากทีม ก่อนแพ้อูราวะเรดไดมอนด์ เรามาส่องคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ คอมเมนต์แรก ฉันสงสัยทำไมโอนิกิถึงไม่ใช้งานชนาธิป คอมเมนต์ที่สอง เกิดอะไรขึ้นกับชนาธิปจากแฟนบอลซัปโปโล คอมเมนต์ที่สาม คิดถึงนะชนา คอมเมนต์ที่สี่ ทำไมโอนิกิไม่เลือกชนาธิป เขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ คอมเมนต์ที่ห้า ชนาธิป มาซินโย เกิดอะไรขึ้นกับความปรารถนาอันโด่งดังของเขา คอมเมนต์ที่หก ฉันผิดหวังเมื่อไม่มีชื่อของชนา คอมเมนต์ที่เจ็ด ทำไมคุณไม่สามารถที่จะเข้าร่วมลูวานคัพได้สำหรับชนาธิป คอมเมนต์ที่เจ็ด ชนาธิปสงสัยจะไม่ลงตัวที่นี่ คอมเมนต์ที่แปด คาวาซากิแพ้รวดสามแมตช์ทั้งสามแมตช์ไม่มีชื่อของชนาธิป คอมเมนต์ที่เก้า หากคุณต้องการชัยชนะแมตช์ควรเลือกชนาธิปซะ คอมเมนต์ที่สิบ ไม่คาดคิดว่าเดเมียนเยากับชนาจะไม่อยู่ที่นี่แม้ว่าพวกเขาจะได้รับค่าเหนื่อยที่สูงสุดในลีก คอมเมนต์ที่สิบเอ็ด ชนากำลังทำอะไรอยู่ ห้าร้อยล้าน แม้ว่าฉันจะชนะก็ตาม แม้แต่นัดชิงบอลถ้วยก็ยังอยู่นอกม้านั่งสำรอง นี่คือคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นที่มีต่อชนาธิป หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับชนาธิปสงกสินกันด้วยนะครับ สุดท้ายฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ คิง แชลแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ